เพิ่มลิตรหนึ่งก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลือก นั่งทางบนก่อนนะพี่ เดี๋ยวผมเอารถขึ้นไหนก่อน อ่าเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งน้ำมันเครื่อง อ่า ข้างพี่ไอ้ ปกตินี่ไอ้ใส่เบอร์ใดครับ รถประมาณแสนกว่าโล
ใส่ สิบ ดับเบิลยู เท่าไหร่ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ
สิบสามสิบ ตัวนี้ ปกติมันจะใส่อยู่ประมาณเกือบเกือบแปดลิตร ถ้าเป็นพวกสิบสามสิบอ่าพวกดักแฮม ตัวนี้เป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์ ครับตัวนี้เป็นสังเคราะห์ร้อยมันจะมีสองเบอร์สังเคราะห์ร้อย ยี่ห้อดักแฮมราคาตามนี้เลย ตัวนี้กึ่งสังเคราะห์กับราคาตามนี้เลย ครับ อ่าถ้าเป็นลิควิดมอลี่บัดเดี๋ยวผมแนะนำก่อน ลิควิดมอลี่จะมีอยู่สามเบอร์ ราคาสองพันห้า ราคาจะสูงกว่าครับ พวกนี้จะมีป้องแยก ครับแล้วก็พวกวาโวลีนนี่ก็จะมีป้องแยกไง
ไวโอลิน
ครับสิบสามสิบ แต่เป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์เด้กึ่งสังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์ตัวนี้เป็นสังเคราะห์ร้อยห้าสามสิบ มีป้องแยกคือกัน ครับเลอาก็ มีสองเบอร์ เคยใส่ยี่ห้อใด
เอา ไวโอลิน
วาโวลีนเนาะ ถ้าวาโวลีนจะมีอยู่สามเบอร์เนี่ยครับพวกนี้เป็นอ่าตัวนี้เป็นสังเคราะห์ร้อยสองอันนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์ ถ้าพี่จะใส่เบอร์เก่าก็แนะนำตัวนี้
ครับ
ครับมีปองแยกเพิ่มอีกลิตรหนึ่งก็ได้ เพิ่มอีกลิตรหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบครับ ครับเพราะว่ารุ่นนี้มันจะได้ใส่ หลายกว่าปกติมันเจ็ดลิตรเกือบเกือบแปดลิตร
ครับ
เจ็ดจุดห้าถึงเจ็ดจุดแปดลิตร รุ่นนี้
อ๋อนี่แหละครับไวโอลิน
โอเคอ่าพวก กรองอากาศกรองแก๊สจังซี่ให้ผมถอดมาเป่าฝุ่นให้บ่หรือจังไดครับ
ครับ
โอเคกับลมยางให้ผมเช็คให้นำบ่
ใช่อยู่ครับ
โอเคไอ โอเคครับผมราคานี่พร้อมกรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
เฉพาะเจ็ดลิตรแล้วก็เพิ่มอีก ตัวนั้นเพิ่มอีกสามร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับแถมเสื้อตัวหนึ่ง
ครับครับ
น้ำมันเครื่องตัวนี้แถมเสื้อร้านตัวหนึ่ง
ครับ
โอเคครับไปนั่งทาในห้องนะครับ
เห็นเห็นแต่อยู่ในเพจ
ครับผม อ่านะครับผมแนะนำลูกค้าเลือกใส่เป็นวาโวลีนนะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อ่าคันนี้จะ เปลี่ยนอยู่เจ็ดลิตรนะครับพร้อมกรองเครื่อง กรองเครื่องแท้นะครับอ่าเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนถอดกรองอากาศออกไปเป่าฝุ่นเป่าทำความสะอาดนะครับผมโอเคครับ
อ่าหลังจากที่เราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วก็เปลี่ยนกรองเสร็จนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราทำการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม อ่าคันนี้ใช้ประมาณ เจ็ดกว่าๆเกือบแปดลิตรนะครับผมคันนี้ อ่าหลังจากที่เราเติมน้ำเติมน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะทำการมาวัดระดับน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม เราจะทำการดึงก้านวัดระดับมาวัดระดับน้ำมันเครื่องกันนะครับผม อ่าอยู่ขีดที่สองนะครับผม น้ำมันเครื่องอยู่ขีดที่สองอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเช็ครถกดส่งงานลูกค้ากันเลยนะครับผม อ่ากระแสไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมทางร้านมีเลือกหลายแบบนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผมทางเพจ Facebook นะครับผมนัดอะไหล่ซิ่งหรือเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้านะครับผมร้านอยู่แถวตลาดเจริญศรีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ